ไฟฟ้าเบตงสวัสดีครับ
ตอนนี้ไฟดับในตัวเมืองค่ะ
เดี๋ยวให้เบตง02นะครับเข้าไปตรวจสอบไฟดับบริเวณบ้านกับไปเคาน์เตอร์นะครับ
มากกว่า 20 ครั้งต่อปี คือจำนวนตัวเลขไฟฟ้าดับในพื้นที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ในแต่ละปีชาวเบตงต้องได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาไฟฟ้าดับด้วยสาเหตุต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ล้มทับสายไฟ เสาไฟล้ม ดินสไลด์ บางครั้งอุปกรณ์ชำรุด หนักกว่านั้นคือการก่อวินาศกรรม มันมากเกินไปสำหรับเมืองที่กำลังเจริญเติบโต ในฐานะเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ เมืองที่กำลังยกระดับเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยว ที่มีทั้งระบบสาธารณูปโภค สิ่งอำนวยความสะดวก และรองรับการเปิดใช้สนามบินพาณิชย์ ไฟดับแต่ละครั้ง เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความทุ่มเทในการแก้ไขปัญหา เพราะไม่เช่นนั้นจะสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน และเกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ปัจจุบัน ชาวเบตงราว 20,000 ราย ใช้ไฟฟ้าที่ผลิตมาจากเขื่อนบางลาง ผ่านสถานีไฟฟ้าของ PEA เพียงเส้นทางเดียวเท่านั้น ที่ต้องเดินสายไฟเข้ามาในอำเภอเบตง แบบ Radial System ผ่านป่าเขามาถึงถนน รวมระยะทางกว่า 55 กิโลเมตร ดังนั้นหากเกิดเหตุ จะทำให้ระบบไฟฟ้ามีปัญหาทันที ก่อนหน้านี้ PEA พยายามแก้ปัญหาด้วยการติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซล และเชื่อมต่อกับโรงไฟฟ้าชีวมวลของเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาไฟฟ้าดับ ซึ่งแม้จะทำให้ระบบไฟฟ้ามีเสถียรภาพมากขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาไฟฟ้าดับได้ทั้งหมด PEA จึงได้ริเริ่มโครงการ Micro Grid เบตงขึ้น เพื่อช่วยให้การแก้ไขปัญหาไฟฟ้าดับมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น Micro Grid เบตง คือระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ที่รวมระบบผลิตไฟฟ้า การใช้พลังงานไฟฟ้า ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ระบบกักเก็บพลังงาน และระบบควบคุมอัตโนมัติด้วยปัญญาประดิษฐ์เข้าไว้ด้วยกัน ส่วนประกอบต่างๆ นี้จะทำงานสอดประสานเปรียบเสมือนเป็นระบบเดียวกัน และจะเชื่อมต่ออยู่กับระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก ระบบกักเก็บพลังงาน เครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซล และโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงชีวมวล ในกรณีสถานการณ์ปกติ ระบบ Micro Grid เบตง จะทำหน้าที่บริหารจัดการการใช้ไฟฟ้าให้เป็นไปอย่างเหมาะสม โดยมีการแลกเปลี่ยนไฟฟ้าส่วนเกิน หรือส่วนขาดกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก ผ่านระบบควบคุมอัตโนมัติด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์ แต่เมื่อใดก็ตามที่เกิดสถานการณ์ไม่ปกติ จนทำให้ไฟฟ้าดับ ระบบ Micro Grid จะแยกตัวเป็นอิสระ Islanding จากระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก และจัดการระบบไฟให้สามารถจ่ายไฟฟ้าได้อย่างทันท่วงที Micro Grid เบตงนี้ ถือเป็นระบบ Micro Grid ที่มีระบบควบคุมการจัดการพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ใช้งบประมาณก่อสร้างราว 337 ล้านบาท ซึ่งเป็นงบประมาณที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับการทำให้อำเภอเบตงมีความมั่นคงทางด้านพลังงาน ไม่ต้องประสบกับปัญหาไฟฟ้าดับอย่างที่ผ่านมาอีกต่อไป
ก็ปัญหาเวลาเกิดไฟฟ้าดับเนี่ยครับเรื่องของระบบการตรวจคนไข้หรือว่าระบบห้องแลบการตรวจแลบบางตัวก็จะทำไม่ได้ครับทำให้การตรวจรักษาคนไข้เนี่ยมีประสิทธิภาพที่ลดลงนะครับถ้าเกิดแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นเนี่ยก็ทำให้การรักษานี้ราบรื่นขึ้นครับแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นครับ
ไฟฟ้าที่เสถียร จะให้ความรู้สึกที่ดีต่อนักท่องเที่ยวที่มาเข้ามาใช้บริการ ให้เขารู้สึกว่าเรามีความมั่นคงทางด้านไฟฟ้า คงจะกลับมาใช้บริการในคราวต่อไป
ครับถ้าเกิดว่ามีเทคโนโลยีเนี่ยที่จะทำให้ระบบไฟฟ้าเนี่ยมันมั่นคงขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสของพี่น้องชาวเบตงที่จะรับการแก้ไขปัญหาเรื่องของไฟดับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ประกอบการรายใหญ่ หรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการรายย่อย ร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งประชาชนที่ครัวเรือนเนี่ยมีปัญหาเรื่องไฟมาตลอดนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่เราจะได้มีโอกาสได้รับการแก้ไขโดยใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าแก้ไขปัญหาไฟฟ้าในอำเภอเบตงครับผม
โครงการ Micro Grid เบตงจะทำให้เกิดเสถียรภาพทางพลังงานในพื้นที่เบตง ซึ่งสิ่งที่ตามมาคือคุณภาพชีวิต และเศรษฐกิจของคนเบตงที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง รองรับการเจริญเติบโตและการพัฒนาในเวลาต่อจากนี้ไป